ผมชื่อสิงหา ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่นักอนุรักษ์ที่จังหวัดเชียงใหม่ งานของผมต้องเดินทางไปตามที่ต่างๆ ผมไม่ค่อยได้ติดต่อทางบ้านบ่อยนัก ผมมาอยู่กับปู่ตั้งแต่อายุ7 ขวบ พ่อกับแม่ของผมทำงานอยู่ในกรุงเทพทั้งสองคน ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมป่วยกระทันหัน ผมเองก็จำไม่ได้แล้วว่าทำไมถึงป่วย ปู่มารับผมไปอยู่ด้วยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พ่อกับแม่ของผมจะเป็นฝ่ายมาเยี่ยมผม ตอนนี้ผมได้ทำงานแล้ว ผมจึงตัดสินใจใช้ช่วงลาพักร้อนไปเยี่ยมพวกท่านสัก1 เดือน ผมโทรบอกแม่ว่าผมจะไปอยู่ด้วยสักเดือนท่านดีใจมาก ผมเก็บกระเป๋าขึ้นเครื่องบิน พ่อมารับผมที่สนามบิน ทันทีที่เห็นหน้าพ่อผมก็โผล่เข้ากอดพ่อด้วยความคิดถึง พ่อบอกว่าแม่เตรียมอาหารที่ผมชอบไว้ต้อนรับผมเยอะมาก เราขึ้นรถแล้วก็คุยกันไปตลอดทาง หลังจากขับรถมาได้ครึ่งชั่วโมงเราก็มาถึงอพาร์ตเมนต์สูง15 ชั้น มันคือบ้านเก่าของผม ผมลงมาจากรถแล้วมองตึกนั้นอยู่ครู่หนึ่ง โอ้โห นี่มันเหมือนเดิมไม่มีผิดเลย ผมรู้สึกคิดถึงมัน แม้ความทรงจำในวัยเด็กของผมเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้แทบจะไม่เหลืออยู่เลย และผมก็สะดุ้งด้วยฝ่ามือของพ่อที่มาตบหลังเบาๆ และพูดว่า
ยินดีต้อนรับกลับบ้าน ไอ้ลูกชาย
ผมหยิบกระเป๋าเป้แล้วเดินเข้าไปในอาคาร มันเป็นทางยาว ห้องของเราอยู่ชั้น8 พวกเราเข้าไปในลิฟต์ แล้วผมก็มองดูที่ปุ่มข้างประตู ความทรงจำเล็กๆแวบเข้ามาในหัว ผมจำได้ลางๆว่าผมเคยกดปุ่มเหล่านี้เมื่อตอนผมยังเป็นเด็ก ผมชอบเล่นในลิฟต์มาก ผมมองไปรอบๆและเข้าใจว่าลิฟต์นี้ได้รับการปรับปรุงใหม่ ผมมองขึ้นไปบนเพดานของลิฟต์มีช่องระบายอากาศเล็กๆสำหรับระบายอากาศ จากช่องระบายอากาศนั้น ผมเห็นช่องกลวงอยู่ ผมจ้องมองมันอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็มีบางอย่างดึงดูดผม ผมรู้สึกถึงตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองมาที่ผมจากช่องนั้น ขนที่คอลุกชันขึ้นทันที
มา เรามาถึงกันแล้ว
พ่อของผมบอก เมื่อเห็นผมยืนจ้องไม่ไหวติงทำเอาผมสะดุ้งเล็กน้อย เรากำลังยืนอยู่ที่ชั้น8 พ่อของผมถามว่า
มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรครับ ผมคงฟุ้งซ่านไปเอง ขณะที่เราออกจากลิฟต์ผมก็เงยหน้าขึ้นมองไปอีกครั้งแต่ก็ไม่เจออะไร จินตนาการอะไรไม่เข้าท่าเอาซะเลย ผมพูดกับตัวเองหลังจากอาบน้ำเย็นสดชื่นผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรกับเหตุการณ์นั้นอีกแม่ของผมทำกับข้าวหลายอย่างหนึ่งในเมนูโปรดของผมก็คือข้าวมันไก่ขอบอกเลยว่าแม่ของผมทำข้าวมันไก่ได้อร่อยที่สุดในโลกเลยล่ะเรานั่งคุยกันไปกินอาหารเย็นกันไปจน5 ทุ่มเราจึงเข้านอนผมเหนื่อยและรู้สึกง่วงมากเมื่อได้นอนเตียงนุ่มๆผมถึงกับหลับเป็นตาย เวลาประมาณ 2:00 ผมได้ยินเสียงแปลกๆรู้สึกเหมือนใครมาหายใจแรงๆและนั่งอยู่ใกล้ๆผม เมื่อผมลืมตาขึ้นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมทำเอาผมแทบหัวใจวาย มีใบหน้าหนึ่งจ้องมองมาที่ผม ผมบอกเลยว่าเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆผมยาวสยายปลิวไปมาทั้งหมดที่ผมเห็นคือดวงตาเบิกกว้างมีน้ำสีแดงไหลออกมาจากตาคู่นั้น ตัวเธอนั่งทับอยู่บนตัวผมมือทาบทับที่หน้าอกของผมเธอจ้องมองผมตลอดเวลาที่ผมหลับมานานแค่ไหนแล้วนะ ผมหัวใจเต้นรัวอธิบายไม่ถูกเลยว่าเธอทำให้ผมกลัวขนาดไหนผมอยากตะโกนร้องแต่เสียงก็ไม่มีมันเหมือนมีก้อนแข็งอุดเอาไว้ เด็กสาวเลื่อนหน้าลงมาใกล้ๆอีกแค่คืบเดียวก็จะชนจมูกผมอยู่แล้ว แล้วเธอก็พูดด้วยน้ำเสียงเล็กแหลม
นายทำได้ยังไงลีโอ
ผมสะบัดลุกขึ้นจากเตียงแต่แล้วก็แสบตาจากแสงสว่างที่ลอดมาจากหน้าต่าง เช้าแล้วเหรอเนี่ย ผมนั่งหายใจหอบเอามือปาดเหงื่อออกจากใบหน้า
ฝันอะไรวะน่ากลัวชิบหาย
ผมไม่ได้พูดเกี่ยวกับความฝันให้พ่อและแม่ผมฟังพออาหารเช้าผมจึงเอ่ยปากถามแม่ไปว่า
แม่ครับตอนเด็กๆแม่เรียกผมว่าอะไรเหรอครับ
ถามอะไรแปลกๆเจ้าเด็กคนนี้ แม่ก็เรียกแกว่าสิงหาไง ทุกคนเรียกแกว่าสิงหรือไม่ก็สิงหามันเพราะดีอยู่แล้ว ผมยิ้มและพูดออกไปว่า
อ๋อ ผมแค่คิดว่าอาจมีบางคนเรียกผมว่าลีโอหรือเปล่าครับ
แต่ก่อนที่ผมจะจบประโยคผมก็เห็นสีหน้าของแม่เปลี่ยนไปตัวแข็งยังกับรูปปั้นแล้วก็ถามกลับมาว่า
ใครบอกแก ว่าตึกนี้มีคนเรียกแกว่าลีโอ
ผมมองหน้าแม่ด้วยอาการงงๆสับสนเล็กน้อย
ไม่ใช่อย่างนั้นครับผมหมายถึงอาจจะมีคนเคยเรียกผมว่าลีโอก็ได้
พ่อของผมก็หันมามองที่แม่แล้วบอกว่า
คุณจำมะลิได้ไหมเด็กที่เคยเรียนอนุบาลกับลูกน่ะพ่อเคยได้ยินแกเรียกสิงหาว่าลีโอตามคุณครูที่โรงเรียนไง
แม่ยิ้มแล้วตอบกลับมาว่า อ๋อ ใช่แม่คงแก่แล้วเลยจำไม่ค่อยได้นะ ผมรู้สึกถึงความตึงเครียดภายในห้องนี้แต่ผมเองก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่ผมแน่ใจว่าพ่อกับแม่ต้องมีอะไรปิดบังผมอยู่แน่ๆหลังจากอาหารเช้าเสร็จผมจึงออกไปเดินเล่นรอบๆตึกสักหน่อยผมขึ้นลิฟต์แล้วตาผมก็มองขึ้นไปที่ช่องระเบียงอากาศนั้นผมไม่เห็นอะไรนอกจากช่องกลวงๆวันนั้นผมเดินเตร็ดเตร่ไปทั่วเมืองแวะไปที่โรงเรียนและสนามเด็กเล่นที่ผมเคยไปตอนเด็กความทรงจำทำให้ผมอิ่มเอมไปด้วยความสุข เวลาประมาณ1 ทุ่มผมแวะไปที่ร้านอาหารใกล้ๆละแวกอพาร์ตเมนต์ของเราแม่โทรมาแล้วบอกว่าจะกลับเมื่อไหร่ผมเลยบอกไปว่าจะกลับดึกหน่อยไม่ต้องรอผมอยู่ที่ร้านอาหารแถวๆนี้ละแล้วแม่ก็บอกว่าพรุ่งนี้จะพาผมไปเยี่ยมพี่สาวและน้าจะมาด้วยผมรับทราบจากนั้นผมก็นั่งดูฟุตบอลและดื่มเบียร์ไปหลายขวดผมเดินเซเซจนไปถึงอพาร์ตเมนต์
โอ้เมาชิบหาย
ผมพูดกับตัวเองสิ่งเดียวที่ผมคิดได้คือกลับไปให้ถึงห้องนอนแล้วนอนอย่างแมวตายผมเข้าไปในลิฟต์แล้วกดชั้น8ลิฟต์เริ่มขึ้นปุ่มสีแดงกระพริบ 1 2 3 4 5ผมรู้สึกร้อนอบอ้าวหายใจลำบากยังไงบอกไม่ถูกจึงถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกแล้วจู่ๆผมก็สังเกตเห็นกระจกที่ผนังลิฟต์เด็กผู้หญิงที่ผมฝันเห็นเมื่อคืนนี้กำลังยืนอยู่ข้างผม สิ่งที่น่าขนลุกไปกว่านั้นคือผมมองไปที่ข้างตัวผม มันไม่มีใครอยู่ในลิฟต์เลยนอกจากผม ผมหนาวขึ้นมาทันทีทั้งที่ก่อนหน้านี้ยังร้อนอบอ้าวอยู่เลย ผมเซถอยหลังไปชนกับผนังอีกด้านด้วยความหวาดกลัว
เธอต้องการอะไรจากฉันน่ะ
เด็กสาวดวงตาเบิกโพลงเนื้อตัวสกปรกเต็มไปด้วยเลือดและฝุ่นเคลอะเต็มตัว เธอเดินขยับเข้ามาใกล้ผม ผมทรุดเข่าลงนั่งผมมองหน้าเธอแบบขยับไปไหนไม่ได้เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองที่ช่องระบายอากาศนั้นแล้วเปล่งเสียงออกมาด้วยความเจ็บปวด
นายทำได้ยังไงรีโอ นายทิ้งฉัน นายทำได้ยังไง
จากนั้นเธอก็เปิดปากกวงสีดำกว้างใหญ่แล้วส่งเสียงกรีดร้องของปีศาจใส่ผมจนแสบแก้วหู ทันใดนั้นเลือดหยดหนึ่งก็หยดลงมาที่หน้าผากของผมและเมื่อผมเงยหน้าขึ้นไปมองที่เพดานเลือดก็เริ่มไหลรินและเทลงมาจากช่องระบายอากาศราวกับน้ำรั่วในลิฟต์เต็มไปด้วยเลือดผมลื่นล้มตะเกียกตะกายไปที่ราวจับด้านข้าง ลิฟต์เริ่มขึ้นด้วยความเร็วเต็มที่มันผ่านชั้น 8 9 10 11 12 13 ชั้น 13 ผมจำได้แล้ว ผมจำได้แล้ว ฟ้าใส มันคือฟ้าใส เชี่ยเอ้ยฟ้าใสคือเพื่อนสมัยเรียนของผมเราวิ่งเล่นไปด้วยกันทั่วอพาร์ตเมนต์และความทรงจำหนึ่งก็ผุดขึ้นมา บ่ายวันหนึ่งเราวิ่งเล่นด้วยกันเรามักจะกดลิฟต์ขึ้นลงแล้ววิ่งเล่นชั้นนั้นชั้นนี้ วันนั้นลิฟต์เสียเราเล่นซ่อนแอบกับเด็กคนอื่นๆในอพาร์ตเมนต์ฟ้าใสและผมเลือกที่จะซ่อนตัวอยู่เหนือลิฟต์ผมช่วยเธอปีนขึ้นไปผ่านช่องระบายอากาศขึ้นไปอยู่บนลิฟต์ก่อนแล้วผมจึงหาอะไรสักอย่างขึ้นมาใช้ปีนขึ้นไปเพื่อซ่อนกับเธอ เราไม่รู้เลยว่าช่างซ่อมบำรุงกำลังทำงานอยู่ห้องใต้ดินของอพาร์ตเมนต์พอพวกเขาซ่อมเสร็จก็กดปุ่มลิฟต์ขึ้นชั้นบนสุดด้วยความเร็วเต็มที่ ผมได้ยินเสียงกรีดร้องของฟ้าใสขณะกำลังถูกบีบอัดใต้หลังคา ตลอดเวลาเธอตะโกนถามผมอย่างเจ็บปวดว่า ผมทำได้ยังไง ทำได้ยังไงที่ทิ้งเธอเอาไว้ หัวของผมเริ่มสั่นและเจ็บปวด ผมหายใจไม่ออกในที่สุดผมก็หมดสติลงไปนอนกับพื้นผมเป็นไข้สูงอยู่2 วัน วันนี้ผมดีขึ้นนิดหน่อยพ่อกับแม่ผมเข้ามานั่งข้างๆแม่ร้องไห้หนักมากแล้วพูดว่า
โธ่ สิงหาลูกแม่ แม่ให้ลูกไปอยู่กับปู่เพื่อไม่ให้ลูกต้องมาเก็บความทรงจำที่เลวร้ายนี้เอาไว้ฟ้าใสที่น่าสงสาร
แม่ยังคงสะอื้นไห้ วันต่อมาผมไปเยี่ยมพ่อแม่ของฟ้าใสที่บ้านและทำบุญขออโหสิกรรมจากเธอ น้ำตาผมไหลอาบแก้ม
ฟ้าใสฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทิ้งเธอในวันนั้นฉันขอโทษที่ไปไม่ทันอโหสิกรรมให้ฉันด้วยนะ ฟ้าใส